โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เอายังไงก็ได้อย่าให้บ้านคุณล่มก็พอ
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม ฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน
แล้วแฟนเตี้ยพี่อ่ะ ใช่ คนละเรื่องแต่ใจอะอยู่ด้วยกัน
ไง ทำอะไรกันเห็นอะไรเหรอ
โอ้ยเพื่อนเพื่อนแขนซ้ายเริ่มชาแล้วอะ
แล้วแขนขวา
กาแฟ นี่ นี่ นี่เป็นไงเป็นไง มุกตะคริวเบาไปเลยเมื่อกี้
君の虜になってしまえばきっと友達は充実するのモード噂の Dreaming 忘れないで。